สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ กับมื้อฝนตก เฮาก็มาเบิ่งเห็ดครับ นี่ครับ ของมื้อนี้ นี่เพิ่นกำลังใส่ถุงสิเอาไปขายครับ เห็ดหยังแม่ในถุง
เห็ดกอ
โอ้ มันคือมืดแท้ ลงมาทางนี้เบิ่งกันนะ
ตัวนี้เขาสั่งแล้ว เห็ดกอ
นี่ในถุงเห็ดกอ นี่ครับ มีเห็ดไข่พร้อม นี่เห็ดปวกครับ เห็ดปวกหยังนี่แม่
ปวกไฟ
เห็ดปวกไฟครับ นี่หัวมันสีแดงๆ แนวนี้ครับ ได้หมู่หนึ่ง นี่ครับ นี่ โอ้ บานแล้วตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวนะ นี่ งามๆ ครับ ในถุง นี่ผลประกอบการของมื้อนี้ครับ ครับ อันนี้เพิ่นก็เตรียมสิขูดขาแกงครับ แซ่บๆ มื้อนี้